เจ็บเข่าได้บัดนี้ขาลง ที่จังมีคนกวดบ่ กวดทาง นี่ก็เป็นร่อง ก็เป็นห้อย
คือเหลี่ยมจริง ว่าแล้ว
เป็นคลองลงไปดีแท้ อู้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  เขาบ่ทันลงมาดอก ถ่ายรูปอยู่ อยากถ่ายอยู่แต่บ่ไหววะ จักสิถ่ายหยัง ทั้งเย็นตีนละ เอาไหม ก็ดกอยู่เดะล่ะเนาะ นี่ไหมต้นนี้ไหมดกเถอะ ป๊าดบ่เห็นหยัง
ที่ทาง